ค่ะป้าลาอุลา BN ศูนย์สี่ รู้สึก ต่อโครงการป้ารู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เข้าร่วมโครงการและ ได้ ใช้ ครีมกระปุกดูเนื้อครีมกันเลยค่ะ ข้นหอม หอม หอมมาก ยิ่งทายิ่งหอม ทาแล้ว ทาแล้วลื่น ทาแล้วลื่นรู้สึกว่ารู้สึกดีต่อผิวหน้า เย็น แบบไม่เหนอะหนะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ รู้สึกว่าทาแล้วมัน มันหอมชื่นใจด้วยเนี่ย ฝากติดตามและ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ BN ศูนย์สี่ ป้าลาอุลาแล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ